สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ๊สุประกาศขอยกหนี้คืนโฉนดลูกหนี้สิบห้ารายบางคนค้างมาสิบปีไม่เคยใช้แม้แต่บาทเดียวพร้อมเหตุผลไม่กี่ข้อนายณพลใบเงินทนายความของนางสาวสุพิชชาอภิชัดโภคินหรือเจ๊สุอดีตนายทุนเงินกู้นอกระบบได้นัดลูกหนี้สิบห้ารายมาที่สมาคมนักข่าวจังหวัดนครพนมเพื่อส่งมอบคืนโฉนดที่ดินแก่ลูกหนี้ในจำนวนนี้มีบางคนค้างชำระนานถึงสิบปีบางรายจ่ายเงินต้นบางรายไม่เคยใช้หนี้เลยแม้แต่บาทเดียวบางรายคนกู้เสียชีวิตไปแล้วก็มีบางรายป่วยเป็นโรครุมเร้าจึงไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้แต่หลังจากที่เจ๊สุเรียกลูกหนี้และทายาทที่เบี้ยวหนี้ไปคุยเมื่อทราบถึงสาเหตุและปัญหาต่างๆก็เห็นใจและยกหนี้สินให้นายปันศรีวรศาสตร์อายุ แปดสิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่ากู้เงินเจ๊สุมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สองจุดห้า แสนบาทแต่ไม่เคยใช้หนี้แม้แต่บาทเดียวเพราะหาเงินมาชำระไม่ได้กระทั่งมีทนายมาสอบถามเห็นความสภาพเป็นอยู่แล้วคาดว่าตนคงไม่มีความสามารถหาเงินมาจ่ายได้แน่เจ๊สุจึงยกหนี้ให้ทั้งหมดเช่นเดียวกับนายมนัสเสริมศักดิ์ศรีชาวจังหวัดสระบุรีกู้เงินไปจำนวน สองแสน บาทส่งได้เพียงแค่ หนึ่งแสน บาทจำเป็นต้องหยุดชำระเพราะแม่ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบได้เดินทางมาพบเจ๊สุเพื่อขอเจรจาประนอมหนี้แต่เมื่อเจ๊สุทราบถึงภาระที่ตนเองแบกรับไว้จึงแบ่งเบาปัญหายกหนี้สินส่วนที่เหลือให้ทั้งหมดตนไม่คิดว่าเจ๊สุจะมีเมตตามากมายขนาดนี้ขณะที่นางสาวสุพิชชาหรือเจ๊สุเปิดเผยว่าลูกหนี้ในจำนวน สิบห้า รายล้วนมีปัญหาด้านการเกษตรและความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวจึงเกิดความสงสารในชะตากรรมประกอบกับที่ตนสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมพบว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามตกทุกข์ได้ยากเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จึงมีเจตนารมณ์ยกหนี้ที่รวมๆกันแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทให้แก่ลูกหนี้ทั้งหมดหลังจากนั้นก็แยกใบโฉนดคืนแก่ลูกหนี้ทุกคนต่างยกมือไหว้ขอบคุณในการสร้างบุญอันใหญ่หลวงในครั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ